สวัสดีครับ ผมทักจากบริษัท VEGA AUTOMATION สองพัน จำกัด วันนี้จะมาขอนำเสนอผลิตภัณฑ์ CRC จากประเทศอเมริกา ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในงานซ่อมบำรุงต่างๆ เช่น งานล้างทำความสะอาด ได้แก่ CRC สองศูนย์หนึ่งหก ซี โอ Contact Cleaner ใช้สำหรับล้างหน้าสัมผัสทางไฟฟ้า หรือแผงวงจรต่างๆ โดยไม่ทิ้งคราบหรือความชื้นไว้ หรือจะเป็นในส่วนของงานหล่อลื่น CRC ห้า ห้าหก Multi Purpose สำหรับงานหล่อลื่นทั่วๆไป แต่ในวันนี้จะมาขอนำเสนออุปกรณ์ที่จะช่วยลดค่าใช้จ่ายในการใช้สารเคมีในการทำความสะอาดชิ้นงาน และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ได้แก่ CRC Smart Washer ซึ่งสามารถล้างทำความสะอาดชิ้นงาน ไม่ว่าจะเป็นคราบน้ำมัน คราบจระบี หรือสิ่งสกปรกต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยนำมาทดแทนวิธีการแบบเดิม ซึ่งใช้สารเคมีเช่นน้ำมันก๊าซในการทำความสะอาด ซึ่งต้องนำไปกำจัดทิ้งในภายหลัง และจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในส่วนของ Smart Washer มีวิธีการใช้งานง่ายๆ โดยนำชิ้นงานมาทำความสะอาดด้วย Water Base หรือ OxyJuice ผ่านแผ่นกรองจุลินทรีย์ จากนั้นจุลินทรีย์จะช่วยย่อยสลายคราบน้ำมัน หรือคราบจระบี เปลี่ยนเป็นน้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ สามารถที่จะนำกลับมาหมุนเวียนใช้ได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องนำไปกำจัดทิ้งและไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม หากสนใจสามารถติดต่อสอบถามกับพนักงานขายของบริษัทวีก้าได้เลยครับ
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกัน รับรู้ด้วยกัน แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา